ก็จะนำเสนอเกมของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านได้ไปเล่นที่เว็บไซต์ เพลย์โอเค ดอท คอม ไว้นะครับผม และท่านแบ่งปันเกมมาให้กับครูพงษ์นะครับ ได้มาอธิบายนะครับ เผยแพร่ความรู้สู่วงการหมากรุกไทยของเรานะครับ โดยครูพงษ์ได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ในเกมนี้นะครับผม ครูพงษ์อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ตั้งใจติดตามรับชมนะครับ ดูเหตุดูผลของการเดินนะครับ เพื่อที่จะได้พัฒนาฝีมือให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เป็นหมากสีดำนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนนะครับ ขึ้นมาคอสองครับ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสองคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิงสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้าอาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ดเช่นเดียวกันครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นชอช้างหกอาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังใน คู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นวังนอก เป็นรูปหมากม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับผม โดยท่านอาจารย์นกกระจิบจะขึ้นขุนตรงกลางนะครับ เรียกว่าขุนวังใน คู่ต่อสู้ขึ้นขุนทางด้านปีกซ้ายนะครับ เรียกว่าขุนวังนอก ในเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวครับ ปกติวิธีการตอบโต้คนก้าวร้าว เบี้ยตัวนี้จะขึ้นไปไล่ใช่ไหมครับ ที่เราเคยได้รับชมกัน แต่ในเกมนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำเรือที่ยอแปด มางอแปดครับผม มาดูว่าการที่คู่ต่อสู้ตั้งรับในลักษณะนี้ อาจารย์นกกระจิบจะหาวิธีบุกคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขอห้าขึ้นมาครับ นำโคนก้าวร้าวมาบุกนะครับ คู่ต่อสู้กินครับ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยในนะครับที่ฉอสี่ ตรงนี้นะครับอยากให้พี่น้องทุกท่านฝึกสังเกตนะครับ อาจารย์นกกระจิบมีทางเลือกในการกินเบี้ยตัวนี้คือเบี้ยกินกับเม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบมองว่า ถ้าใช้เบี้ยกินนะครับ ในอนาคตคู่ต่อสู้จะได้แท่นโคนนะครับที่ฉอฉิงห้า ซึ่งจะยืนดีมากนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบจึงเลือกใช้เม็ดนะครับขึ้นมากิน พี่น้องทุกท่านศึกษาลักษณะการกินเบี้ยไว้นะครับผม บางครั้งเราจะไม่ใช้เบี้ยนอกกินเข้าในนะครับ จะยึดหลักการเบี้ยนอกเบี้ยในอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพิจารณาตำแหน่งหมาก ประกอบด้วยนะครับ มาดูว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดกินนะครับผม คู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอสี่ครับ เพื่อทำลายทรงเบี้ยของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมให้กลายเป็นเบี้ยซ้อนนะครับโดยที่คู่ต่อสู้เสียสละเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยตัวนี้นะครับกินขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยในครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าเข้ามากินครับ แล้วคู่ต่อสู้ส่งโคนไปไล่ครับผม อาจารย์นกกระจิบถอยม้ากลับไปตาเดิมครับ พี่น้องทุกท่านสังเกตครับ จะเห็นว่าเม็ดตัวนี้สามารถที่จะถอยกลับได้ นี่คือเหตุผลที่อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดกินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนแรกอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน จะเห็นว่าเบี้ยที่ฉอสี่กลายเป็นเบี้ยเดี่ยว เกิดเป็นจุดอ่อนให้กับคู่ต่อสู้โจมตีได้นะครับ ดังนั้นการเลือกว่าจะใช้ตัวไหนกินก็จะทำให้เราพัฒนาฝีมือขึ้นนะครับผม เมื่อถึงจังหวะนี้คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นคอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบ ถอยเม็ดกลับไปครับ เพื่อจะส่งเบี้ยตัวนี้นะครับมาไล่โคนให้ถอยกลับนะครับคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปกันไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมา เสริมครับผม โคนตัวนี้ให้ยืนนานๆไม่ได้นะครับเพราะว่ายืนตำแหน่งดีมากนะครับ จุดประสงค์ต้องไล่ให้ถอยกลับนะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์นกกระจิบมีเบี้ยคว่ำมากกว่าหนึ่งตัวนะครับแต่เป็นเบี้ยซ้อนนะครับผม ดังนั้นถือว่าสีดำก็ยังเล่นกับอาจารย์นกกระจิบได้นะครับยังไม่เป็นรองมากเท่าไหร่นะครับ มาดูกันต่อนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกหลบม้านะครับออกริมข้างครับผม ไปเกาะเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบนะครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตอบโต้คู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ครับ คู่ต่อสู้กินแลก อาจารย์นกกระจิบกินตอบไล่โคน คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับ เมื่อคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับนะครับอาจารย์นกกระจิบก็ส่งเม็ดนะครับลำเลียงขึ้นมา เพื่อจะได้นำโคนขึ้นเสริมทัพนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าโคนตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบ ยืนตำแหน่งดีมากนะครับจึงนำโคนขึ้นไปเพื่อจะแลกออกนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาผูกครับ เบี้ยริมจะได้กินตัดเข้ามาจะได้ไม่ตกเป็นจุดอ่อนนะครับผม คู่ต่อสู้วางแผนจะซ้อนเรือครับจึงนำเรือขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับลำเลียงขึ้นมา คู่ต่อสู้ซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมากดขุนคู่ต่อสู้ครับผม การประกบเป็นเรือคู่แบบนี้ หมายความว่าอาจารย์นกกระจิบพร้อมที่จะบุกคู่ต่อสู้แบบรุนแรงนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับถ้าหากเป็น ความคิดเห็นของครูพงษ์นะครับ อาจจะต้องหลบขุนนะครับจากพื้นที่ ตากดตรงนี้นะครับผม แต่ทว่าคู่ต่อสู้ไม่ยอมหลบขุนจากตากดนะครับตรงนี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ศึกษาไว้นะครับ ว่าการนำขุนอยู่ตรงกับเรือของคู่ต่อสู้ นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าหลบได้ก็ให้หลบนะครับ เพื่อความปลอดภัยของขุนนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนนะครับกินแลก กำจัดโคนตัวเก่งของอาจารย์นกกระจิบออกไปนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนะครับขึ้นมากินเบี้ยริมนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่ยอมหลบขุนจากตากดนะครับ แต่นำเรือไปบุกนะครับเกาะกินเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบไม่สนใจว่าจะถูกคู่ต่อสู้กินเบี้ยนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้กลับด้วยการนำเม็ดนะครับบุกขึ้นมาที่จอห้าครับผม นี่คือแต้มถนัดของอาจารย์นกกระจิบเลยนะครับนำตัวใหญ่ขึ้นมาแลกกับตัวเล็กของคู่ต่อสู้นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ในจังหวะนี้นะครับด้วยการใช้เม็ด แลกกับเบี้ยไล่ม้าครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินนะครับอาจารย์นกกระจิบจะนำม้ามารุกคาดแล้วก็กินเรือครับผม เท่ากับว่าคู่ต่อสู้กินเม็ดไม่ได้นะครับจะไม่ดีนะครับผม ถูกเม็ดกินเบี้ยแต้มนี้ ขุนอยู่ไม่ปลอดภัยเลยนะครับขุนดำ ตรงนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้พยายามตอบโต้อาจารย์นกกระจิบบ้างนะครับจึงนำม้านะครับไปกินเบี้ยคว่ำครับผม เพื่อเกาะโคนตัวนี้ครับ แต่ทว่าตานี้เป็นจังหวะพลาดของคู่ต่อสู้นะครับผม เพราะอาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับกินแลกเรียบๆครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้ใช้เรือกิน จะถูกม้านะครับมารุกคาดแล้วก็กินเรือครับผม นั่นเท่ากับว่าคู่ต่อสู้พลาดนะครับ นำม้าไปแลกกับเบี้ยคว่ำ ฝ่ายคู่ต่อสู้พยายามแก้นะครับ ด้วยการยกม้าตัวนี้นะครับขึ้นไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำม้านะครับมารุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนมาที่ชอช้างแปด จังหวะตรงนี้นะครับถ้าอาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็จะใช้เรือนะครับกินม้าที่คอสี่ ดังนั้นยังกินโคนไม่ได้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับผม เตรียมบุกขุนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยโคนไปปิดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้านะครับไปรุกที่คอสาม อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปจอหนึ่งครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับผม อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่า แม้ว่าจะถูกคู่ต่อสู้เตรียมนำเรือไปรุกนะครับแต่ขุนก็หลบขึ้นได้นะครับ จึงยังไม่ เป็นอันตรายนะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้ม้านะครับกินโคนฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมาชอชิงสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามารุกครับผม อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมาจอสามครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือที่ฉอหนึ่ง จังหวะตรงนี้นะครับถ้าหากอาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเรือดำนะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะใช้เรือกินม้านะครับ ดังนั้น แต้มนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านยังไม่เอานะครับ แต่ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็นจังหวะโจมตีคู่ต่อสู้ ที่สวยงามกว่านะครับที่รุนแรงกว่านะครับ ท่านจึงนำเรือมารุกครับผมที่ตานี้ครับ บังคับคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นฉอชิงเจ็ด แล้วอาจารย์นกกระจิบท่านถอยม้ามารุกตานี้ครับ ซึ่งบังคับคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเม็ดครับ จะเห็นว่าม้าผูกโยงกันพอดีครับผม แล้วอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก นะครับ แล้วจะได้กินเรือที่ฉอหนึ่งนะครับผมแต้มนี้สวยงามมากนะครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้างเจ็ดครับ อาจารย์นกกระจิบกินเรือที่ฉอชิงหนึ่งครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยม้ามาแลกครับผม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครับ เพื่อไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินม้ารุกครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปกินครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือนะครับไปเกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับขึ้นมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่ชอชิงเจ็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาบุกครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาเกาะกินม้าครับผม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับผม คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกที่คอหก คู่ต่อสู้หลบขุนมาอยู่ตากดครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปักโคนลงมาครับผม จะกินเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ในตานี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับ